5 กลิ่นแปลกๆ ที่กำลังบอกคุณว่าคุณกำลังเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานกลิ่นเหล่านั้นมีกลิ่นอะไรบ้างมาฟังกันครับกลิ่นแรกนะครับเหมือนกลิ่นผลไม้ครับอย่างเช่นกลิ่นเหมือนแอปเปิลเน่าครับหรือว่ากลิ่นเหมือนอะซิโตนครับน้ำยาล้างเล็บนะฮะมันจะมีกลิ่นที่หอมครับผิดปกติครับกลิ่นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เองนะครับมักจะออกมาจากลมหายใจครับกลิ่นประเภทที่2นะครับกลิ่นเหม็นเปรี้ยวครับโดยกลิ่นนี้นะครับจะมีกลิ่นฉุนมากกว่าปกติ สาเหตุเกิดจากการที่ร่างกายนะครับมีคีโตนและน้ำตาลปริมาณที่สูงถูกขับออกมาทางเหงื่อครับเลยเกิดกลิ่นนี้เกิดขึ้นกลิ่นประเภทที่3นะครับปัสสาวะมีกลิ่นหวานและมีรสหวานด้วยนะครับสังเกตว่าจะมีมุ้นปะตอมเนี่ยครับอันนี้จะเป็นอาการจำเพาะของคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว เนื่องจากว่าน้ำตาลในเลือดมีสูงจึงถูกขับออกทางไตในรูปของปัสสาวะนั่นเองครับกลิ่นประเภทที่4นะครับกลิ่นปากและฟันผุรุนแรงครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับอาการที่พบบ่อยๆนะครับก็คือจะมีอาการคือปากแห้งแล้วก็เหงือกอักเสบนะครับทำให้มีปัญหาตามมาก็คือตัวของเชื้อแบคทีเรียนะครับที่อยู่ในช่องปากนะครับเนื่องจากมีน้ำตาลในเลือดสูง จึงทำให้แบคทีเรียมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าปกติครับทำให้เกิดกลิ่นปากรุนแรงเกิดขึ้นได้ครับกลิ่นที่5นะครับกลิ่นเท้าเหม็นครับมีน้ำตาลในเลือดเยอะนะครับเกิดปัญหาตามมาข้อหนึ่งครับก็คือแบคทีเรียจะเติบโตได้ดีกว่าปกติเพื่อเนื่องจากว่าแบคทีเรียใช้น้ำตาลในเลือดนั่นเองครับมาสร้างการเจริญเติบโตครับจึงทำให้เกิดกลิ่นเท้าที่รุนแรงกว่าคนปกติ สรุปนะครับทุกๆกลิ่นที่ผมพูดถึงนะครับก็เป็นกลิ่นที่บ่งถึงว่าเราเองกำลังจะเป็นเบาหวานนะครับหรือน้ำตาลในเลือดเราสูงนะครับควรพบแพทย์นะครับและข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่ลมหายใจนะครับมีกลิ่นหอมหวานเป็นผลไม้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเรารีบควรพบแพทย์เพื่อทำการตรวจน้ำตาลในเลือดและคีโตนในร่างกายครับเพื่อทำให้ระบบต่างๆร่างกายไม่ชำรุดและเสียหายไปมากกว่าเดิมครับ